สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Factory News ครับข้อมูลข่าวสารรอบโลกด้านอุตสาหกรรมการผลิตครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับที่เราก็ย่อยมาเล่านะครับมาแชร์ให้ทุกคนเป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์ครับวันศุกร์ของใครหลายๆคนนะครับสำหรับบางคนหรือว่าบางโรงงานที่อาจจะต้องทำงานวันเสาร์ก็อดทนอีกหนึ่งวันนะครับก็จะได้หยุดพักผ่อนแล้วเหมือนกันแล้วก็วันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นวันศุกร์ต้นเดือนนะครับของใครหลายๆคนนะครับซึ่งก็ต้อนรับมาพร้อมกับอากาศที่เริ่มเย็นขึ้นนะครับก็ข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์นะครับก็ขอพูดถึงสักนิดนึงก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของคุณอีลอน มัสก์นะครับที่ในที่สุดนะครับเขาก็สยบข่าวลือทั้งหมดว่าเขาได้เข้าไปซื้อบริษัท Twitter แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็สร้างความตื่นเต้นตั้งแต่ อาจจะเรียกว่าวันแรกเลยที่เข้าไปยังสำนักงานนะครับเพราะทำการปลดผู้บริหารออกนะครับแล้วก็มีแผนอันนี้แว่วๆมาว่าเตรียมที่จะปลดพนักงานเพิ่มอีกแล้วก็มีข่าวลือมาอีกว่า Twitter อาจจะเก็บค่าบริการจากผู้ใช้งานด้วยนะครับคราวนี้อาจจะเหมือนไม่ค่อยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับแต่จริงๆต้องอย่าลืมนะครับว่าคุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็เป็นวิศวกรคนหนึ่งนะครับแล้วก็ธุรกิจหลักของเขาก็เป็นธุรกิจด้านอุตสาหกรรมนะครับก็คือผลิตทั้งรถยนต์แล้วก็ยานอวกาศนั่นเองครับผมเอาละครับ Factory News ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับโตกิครับอุปกรณ์ Terminal Block เกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นครับจัดจำหน่ายโดย เค พี ที Machinery อิสคาครับ Cutting Tool ระดับ High End ครับที่ผลิตโดยเทคโนโลยีขั้นสูงจากอิสราเอลครับ Re-Entech บริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานด้วยเทคนิค Crystal Floor ครับเพื่อการที่เราจะมี Polish Concrete ที่สวยงามในโรงงานและ Bangkok Absolute Electric and Con ครับผู้จำหน่าย อี วี Charger จาก เอ บี บี ครับที่รองรับการชาร์จ อี วี Fleet ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทั้งสี่รายด้วยนะครับเอาล่ะเราไปที่เรื่องแรกที่เราเตรียมมาวันนี้เลยครับเป็นเรื่องของการสร้างพลังงานจากแสงสว่างครับซึ่งหลายคนก็คงจะนึกถึงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับแต่ว่าวัสดุที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Powerfoyle ครับและมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราเนี่ย หมดเรื่องของปัญหาการลืมที่ชาร์จไฟนะครับสำหรับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้แล้วก็พกพาครับซึ่งปกติในอุปกรณ์พวกนี้เราก็ต้องคอยระวังทั้งเรื่องของการอาจจะพกสายชาร์จเอาไว้นะครับหรือต้องคอยชาร์จตอนก่อนเข้านอนนะครับแต่ แสงอาทิตย์นะครับมันคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะสร้างพลังงานไฟฟ้าได้เกือบตลอดเวลา แต่แสงอาทิตย์อย่างเดียวยังไม่พอครับ ถ้าเราได้พลังงานจากแสงไฟด้วย หลอดไฟต่างๆที่มันอยู่ในสำนักงานในอาคารเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีพลังงานชาร์จอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งเจ้าวัสดุอันนี้ครับ Powerfoyle เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะยาวนานครับ และคนที่คิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาครับเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Exeger ครับ เป็นบริษัทจากประเทศสวีเดนครับ เขานำเอาเทคโนโลยี Powerfoyle นะก็ผนวกกับแนวคิดโซลาร์เซลล์นะครับในการเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆครับ โดยเขาบอกว่า สิ่งที่ทำให้เขาได้แรงบันดาลใจเนี่ยคือมาจาก ต้นไม้ครับ มาจากพืชนั่นเอง เพราะว่าพืชเนี่ยมันสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้จากแสงนะ หลายคนจะสงสัยว่าแล้วมันต่างจากโซลาร์เซลล์ยังไง มันต่างตรงที่ว่า เอ่อส่วนที่พืชมันใช้ในการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกับลำต้นกับตัวต้นของมัน ในขณะที่ถ้าเราพูดถึงโซลาร์เซลล์มันเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องหา หาที่ตั้งที่วางที่จำเพาะสำหรับมันใช่ไหมครับในการไปติดตั้งไม่ว่าจะบนลานกว้างๆหรือบนหลังคาก็ตาม ซึ่งมันทำให้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ทีนี้คำว่าสมบูรณ์แบบที่ว่าคือ เจ้า Powerfoyle เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่กับยกตัวอย่างนะครับ เช่น headphone earphone นะครับ earbook อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้นะครับ เพราะมันสามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทั้งจากแสงอาทิตย์ แล้วก็แสงไฟในอาคารครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บประจุไฟฟ้าเอาไว้นะครับ ก็มีการเคลมว่าสามารถเก็บได้ยาวนานต่อเนื่องถึง แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลว่ามันเป็นอุปกรณ์ประเภทอะไรนะครับ ทีนี้จุดสำคัญคือเจ้าวัสดุ Powerfoyle เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นครับ แล้วก็มีความทนทาน และสามารถที่จะดัดโค้งหรือปรับรูปทรงได้ นั่นเป็นสาเหตุที่มันเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอยู่บนตัวชิ้นของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ได้แบบ อาจจะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้ และอีกคุณสมบัติที่สำคัญคือมันสามารถที่จะ รองรับการปรับพื้นผิวนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโซลาร์เซลล์มันอาจจะเป็นวัสดุมันเงาแบบที่เราเคยคุ้นเคยกัน แต่เจ้า Powerfoyle เนี่ยเราสามารถที่จะ ทำพื้นผิวของมันทำสีนะครับพิมพ์โลโก้ต่างๆเข้าไปได้ นั่นแปลว่าต่อไปเนี่ยเจ้าวัสดุที่แปลงพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้ามันอาจจะอยู่บนตัวสายคาดหูฟังนะครับอยู่บนที่ครอบครัวพูดง่ายๆคืออยู่ได้เกือบทุกๆจุดนะครับบนตัววัสดุนั่นเลย เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราคงไม่ได้ถึงกับใช้สมบุกสมบันมาก แล้วก็ Powerfoyle เนี่ยมันก็มีความทนทานประมาณหนึ่งเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทาง Exeger ครับก็เขาคาดหวังมากเลยว่ามันจะกลายเป็นทางเลือกใหม่ๆนะครับที่เพิ่มความสะดวกสบาย และทำให้เราสามารถใช้อุปกรณ์บางอย่างได้แบบแทบจะลืมสายชาร์จได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมันก็จะช่วยลดการสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์จากพวกแบตเตอรี่หรือสายไฟอื่นๆ ลงได้ด้วยเช่นเดียวกันครับผม ข่าวที่สองครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของ ทรี ดี Printing ครับเป็น ทรี ดี Printing ที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาความผิดพลาดในการผลิตด้วยตัวเองครับสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นงานวิจัยของทาง University of Cambridge นะครับที่อังกฤษเนี่ยเขาได้สร้างอุปกรณ์เครื่องพิมพ์สามมิติที่ต่อเชื่อมกับ Machine Learning สามารถตรวจและแก้ไขได้เองคำว่าแก้ไขเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับการที่มี เอ ไอ มี Machine Learning มาคอยเก็บข้อมูลต่างๆใช่ไหมครับว่าระหว่างผลิตเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างแต่ประเด็นก็คือมันแค่เก็บข้อมูลอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าการเก็บข้อมูลที่ว่าเราจะเริ่มได้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาเกิดความผิดพลาดแล้วใช่ไหมครับแต่ทีนี้การพัฒนาอันนี้ครับมันจะช่วยทำให้ ทรี ดี Printer เนี่ยสามารถที่จะมีคลังสมองนะครับที่ทำให้มันเนี่ยรู้จักวัสดุที่มันไม่คุ้นเคยได้นะครับผมโดยอาศัยการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอื่นๆครับ Machine Learning Algorithm ที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่อันนี้ครับมันก็จะตรวจจับการพิมพ์สามมิติได้แบบ Real Time ครับและสามารถที่จะเรียนรู้วัสดุต่างๆได้ด้วยตัวเองทีนี้วิธีการของมันนะครับก็คือมันจะเข้าไป ดึงเอาข้อมูลที่เกิดจากการ เก็บนะครับข้อมูลภาพมากกว่า เก้าแสนห้าหมื่น ภาพครับที่ถูกบันทึกไว้นะครับระหว่างการผลิตชิ้นงานเนี่ยร้อยกว่าเกือบสองร้อยรูปแบบครับและถูกระบุเอาไว้รวมกับปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะอุณหภูมินะครับการตั้งค่าต่างๆของเครื่อง ทีนี้สิ่งที่มันจะช่วยเข้ามาแก้ไขอย่างที่บอกนะครับเพราะปกติเวลาที่มีการเก็บข้อมูลระหว่างการผลิตของเครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยมันจะเก็บได้จากชิ้นส่วนชนิดเดียวคือสิ่งที่มันกำลังทำอยู่จากวัสดุชนิดเดียวที่กำลังปริ้นอยู่นั่นเองแล้วก็อาจจะได้จากระบบการพิมพ์แค่ประเภทเดียวด้วยครับดังนั้นเนี่ยมันเลยยังต้องพึ่งพา เจ้าหน้าที่ที่คอยนั่งเฝ้านั่งคุมมันอยู่ครับแต่ด้วยระบบใหม่ที่เก็บรวบรวมการผลิตชิ้นงานกว่าสองร้อยชิ้นนะครับอุณหภูมิความเร็วอัตราการไหลของวัสดุต่างๆวัสดุที่แตกต่างกันด้วยจะทำให้อัลกอริทึมเนี่ย เรียนรู้ความผิดพลาดได้เร็วขึ้นและรู้ได้ด้วยว่าที่มันเกิดการผิดพลาดนะเพราะถ้าผิดพลาดเราอาจจะใช้กล้องใช้เซ็นเซอร์จับมันได้ว่าเอ๊ะชิ้นงานมันมีขนาดตรงไหมเนี่ยแต่เจ้าอัลกอริทึมตัวนี้จะรู้ว่าความผิดพลาดเกิดจากปัจจัยอะไรด้วยครับทำให้สามารถที่จะไปปรับตั้งค่าได้สามารถที่จะรู้ว่าการควบคุมอุณหภูมิที่มันสูงหรือต่ำเกินไปอันไหนกันแน่ที่มันเป็นปัจจัยทำให้การพิมพ์ชิ้นงานนั้นๆเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดขึ้นนะครับดังนั้นสิ่งนี้ช่วยให้การผลิตทำได้เร็วขึ้นความผิดพลาดน้อยลงและในอนาคตก็จะทำให้การพิมพ์สามมิติอาจจะไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่คอยนั่งเฝ้าอยู่ต่อไปนะครับประสิทธิภาพก็จะเกิดขึ้นได้จริงความสูญเปล่าหายไปแล้วยุคของการพิมพ์สามมิติก็จะเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนะครับอีกก้าวหนึ่งนั่นเองนะครับ มาข่าวที่สามครับ อันนี้เป็นเรื่อง ยังเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันยัง trendy อยู่นะครับ ก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยนะ เพราะว่าในหลาย ๆ พื้นที่ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ รวมถึงในประเทศไทยเองเนี่ย ซึ่งแม้แต่ในประเทศไทยที่เราก็มีกฎออกมาว่าสามารถที่จะถอดหน้ากากได้ในบางสถานที่แต่คนไทยก็ยังค่อนข้างจะเคยชินแล้วก็รู้สึกปลอดภัยไว้ก่อน และผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับว่าต่อไปอาจจะไม่ใช่โรคระบาดร้ายแรงแบบนี้อาจจะเป็นไข้หวัดระบาดไข้หวัดใหญ่ระบาดเนี่ยเราจะได้คุ้นเคยกับการสวมใส่หน้ากากแต่ปัจจัยของการสวมใส่หน้ากากที่หลายคนก็คงเคยสงสัยคือถ้าหน้ากากอ่ะมันปิดไม่มิด ไม่แนบชิดกับใบหน้าจริงๆนะเหมือนกับหน้ากากทางการแพทย์หรือที่คุณหมอพยาบาลเขาใส่เป็นชุด protection จริงๆเนี่ยมันจะกันได้สักแค่ไหนกันนะบางคนก็บอกว่าก็ใส่เอาไว้เป็นความอุ่นใจแต่มันจะดีไหมล่ะครับถ้าเราสามารถที่จะมีหน้ากากที่มันแนบสนิทกับหน้าของเรา แต่ละคนได้ดีที่สุดโดยไม่จำเป็นต้องเป็นหน้ากากแบบเซตใหญ่เหมือนทางการแพทย์นะครับซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางนักวิจัยของสถาบัน เอ็ม ไอ ที ครับเขาก็พยายามจะทำนะครับโดยที่ใน คอนเทนต์ของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยก็อุทิศแก่ผู้เสียสละแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะทีนี้วิธีการก็คือเขาได้คิดค้นเอาชุดเซ็นเซอร์ชุดหนึ่งครับที่มันสามารถที่จะแปะเข้าไปกับหน้ากากอนามัยได้เกือบทุกยี่ห้อนะครับเพื่อที่จะเข้าไปวัดว่าหน้ากากอนามัยที่เราใช้อยู่อันนี้เนี่ยมันมีจุดไหนที่มันพอดีหรือไม่พอดีกับหน้าเราแล้วก็ดึงเอาข้อมูลเนี่ยมาประมวลผลว่าแล้วถ้าต้องการทำให้หน้ากากอันนึงสามารถที่จะแนบสนิทเหมาะกับคนแต่ละคนได้จริงๆเนี่ยมันต้องผลิตแบบไหนครับโดยสิ่งที่เขาทำครับคือเขาใช้ตัวเซ็นเซอร์ครับติดเข้าไปในหน้ากากครับโดยอุปกรณ์อันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่มีชุดแผงวงจรครับเป็นแผงวงจรที่มาลักษณะเป็นเส้นนะครับแล้วก็ติดด้วยกาวเข้าไปกับหน้ากากนะครับแล้วก็มีตัวกล่องวงจรอีกกล่องหนึ่งนะครับห้อยอยู่ด้านนอกนะครับข้างในตัววงจรอันนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวครับในการใช้วัดการเคลื่อนที่ต่างๆเพื่อกำหนดว่าเอ๊ะเวลาที่มีการขยับนะซึ่ง ตัวทดลองคนที่ทดลองใช้เนี่ยก็ต้องทดลองทำหลายอย่างทั้งพูดนะครับทั้งอาจจะอ้าปากเดินวิ่งดูว่าลักษณะการขยับเนี่ยเป็นอย่างไรเซ็นเซอร์ทั้ง สิบเจ็ด ตัวก็จะเก็บข้อมูลเหล่านี้เข้ามาโดยที่มันยังคงมีตัวเซ็นเซอร์ที่ไว้วัดนะครับค่าเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นอีกสองตัวนะครับแล้วก็มีตัวที่วัดความดันอากาศอีกหนึ่งตัวเพื่อวัดเรื่องของการไหลของอากาศนะว่ามันเวลาที่หน้ากากอาจจะ กางหรือหุบหรือแน่นเกินไปนะมันจะมีผลต่อความดันอากาศข้างในเพราะว่าเราต้องหายใจตลอดเวลานะครับเจ้าอุปกรณ์ชุดนี้ครับเขามีชื่อเรียกเป็นชื่อย่อว่า ซี มาสก์ นะครับ ซี เอ็ม เอ เอส เค ซึ่งตัวโปรเจกต์นี้มันก็ย่อมาจาก ซี มาสก์ เนี่ยย่อมาจาก Conformable Multimodal Sensory Face Mask ครับผม เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับจุดเด่นอีกอย่างคือมันเป็นเฟรมที่เป็นโพลิเมอร์ครับยืดหยุ่นได้ทนการบิดได้แล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้แล้วก็สามารถที่จะไปติดกับหน้ากากได้หลากหลายรูปแบบครับทีนี้พอติดเข้าไปนะเจ้าตัวอุปกรณ์ที่เป็นแผงวงจรหลักมันก็จะดึงข้อมูลครับแล้วก็ส่งต่อด้วยสัญญาณบลูทูธครับอาจจะไปยังสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์รับสัญญาณเพื่อเก็บข้อมูลนำเอาไปประเมินผลในเซิร์ฟเวอร์ครับในการทดลองเนี่ยก็มีการทดลองกับ กลุ่มทดลองที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับผู้ชายห้าคนแล้วก็ผู้หญิงห้าคนแล้วก็อ่านค่าต่างๆนะแต่ละคนก็อย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับต้องเดินต้องวิ่งต้องทดลองขยับต่างๆให้ได้มากที่สุดครับ ก็มีการ ให้ข้อเสนออย่างหนึ่งนะครับว่าเขาบอกว่าเท่าที่ทดสอบดูเนี่ยหน้ากาก สำหรับผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหามากกว่าของผู้ชายนะครับในแง่ของความไม่แนบสนิทนะเกิด ช่องว่างต่างๆได้เยอะกว่านะครับซึ่งเขาก็หวังว่าถ้าต่อไปเจ้าอุปกรณ์นี้มันแพร่หลายเราก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลของแต่ละคนนะแล้วถ้าเมื่อเทคโนโลยีด้านการผลิตหน้ากากอนามัยซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีหน้ากากอนามัยที่ tailor-made สำหรับแต่ละคนได้เนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ดีขึ้นแต่ละคนก็จะมีชุดข้อมูลของตัวเองว่าเอ๊ะหน้าของเราการขยับของเราเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยแบบไหนแล้วมันจะแนบชิดแล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อโรคได้มากที่สุดครับก็เอาใจช่วยนักวิจัยของ เอ็ม ไอ ที ในข้อนี้ด้วยนะครับผม ข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของ Apple ครับ Apple ได้ประกาศว่าเขาจะลดการปล่อยคาร์บอนนะนี่เป็นเรื่องฮิตแต่ Apple บอกว่า จะลดทั้ง supply chain ภายในปี สองพันสามสิบ ครับอันนี้ผมว่าเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ Apple เขา ออกโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับแล้วมักจะตัดอุปกรณ์ตัดสายชาร์จอะแดปเตอร์อะไรเนี่ย มันมักจะเป็นเรื่องที่ถูกมองแบบ negative แต่ทางบริษัทเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเขา ลดเรื่องของการใช้วัสดุใช่ไหมครับเรื่องของรักโลกแต่ด้วยความที่สินค้าของเขาเนี่ยมันราคาแพงผู้บริโภคก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการเอาเปรียบหรือเปล่าแต่อันนี้มันพลิกไปแล้วครับเพราะที่ผ่านมาเรามักจะมองว่าผู้บริโภคนี่แหละเป็นปัจจัยนะที่จะทำให้ผู้ผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยต้องหาทางนั้นดิ้นรนที่จะลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้แต่ด้วยความที่เป็นเขาเป็น Apple เนี่ย ผมมองว่าเขาก็มีสถานะเหมือนเป็นการพูดแทนผู้บริโภคได้เพราะเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่ซัพพลายเออร์เนี่ยต้องฟังเขาทีนี้เขาก็เลยบอกเลยว่าผู้ผลิตวัตถุดิบซัพพลายเออร์ต่างๆของ Apple เนี่ยก็จะต้องลดการปล่อยคาร์บอนต้องเอาเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนเข้ามาใช้นะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ในขณะที่ตัว Apple เองครับในตัวบริษัทของเขาเองก็จะพยายามที่จะเอาพลังงานหมุนเวียนเข้ามาใช้ในการ operate การทำงานต่างๆให้ได้มากที่สุดเช่นกันนะครับทีนี้ Apple เขาแถลงว่าเขามีสามเป้าหมายหลักครับที่จะทำให้การปล่อยคาร์บอนของทั้ง supply chain ทั้ง global supply chain ของเขาเนี่ยลดลงข้อแรกนะครับก็คือ supplier จำนวนสองร้อยรายครับจะต้องเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาด พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรต่างๆ ที่ใช้ในกระบวนการผลิตในโรงงานของเขา เพื่อผลิตสินค้าป้อนกับ Apple ครับและเขาจะลงทุนเพิ่มในการใช้พลังงานหมุนเวียนมากกว่า สามพัน กิโลวัตต์กิกะวัตต์ต่อปีนะครับเพื่อรองรับการใช้พลังงานไฟฟ้ากับอุปกรณ์ของ Apple ทั่วทั้งทวีปยุโรป และข้อ สาม ก็คือ ลดการปล่อยคาร์บอน หนึ่ง ล้านเมตริกตันครับภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยอาศัยกลไกคือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูธรรมชาติ หรือว่า Apple Restore Fund ครับก็เป็นกองทุนที่บริษัทตั้งขึ้นมาครับ ทาง Apple เนี่ยเขาแถลงว่าในปัจจุบันนะบริษัทสามารถที่จะลดการปล่อยคาร์บอนลงได้แล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา แล้วก็ยังมีแผนที่จะทำเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็จะปล่อยคาร์บอนลดลง ร่วมกับซัพพลายเออร์ให้ได้ตามนโยบายที่ตั้งไว้ภายในปี สองพันสามสิบ ครับก็เป็นเหมือนเป็น Magic Number ที่ทั่วโลกก็รับรู้ร่วมกันแล้วนะครับก็ครั้งนี้อย่างที่ผมบอกว่าดูเป็นเจตนารมณ์ที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าไม่ใช่แค่เออตัดอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆออกไป ก็ในฐานะผู้บริโภคนะครับหรือใครที่เป็น Apple Fan ก็ต้องรอดูกันต่อว่าในอุปกรณ์ Apple ชุดต่อๆไปเนี่ยจะเริ่มมีการระบุ ข้อมูลไหมว่าการผลิตแต่ละซีรีส์แต่ละรุ่นเนี่ยมีการลดการปล่อยคาร์บอนลงได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่ตันก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับมาถึงข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของโดรนครับและโดรนอันนี้ถูกนำมาใช้ในการสู้กับไฟป่าครับผมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับเราได้ ทราบข่าวเรื่องของการเอาโดรนมา adapt ใช้นะครับเพราะโดรนนี่มันมีความสามารถในการเคลื่อนที่และทำงานที่หลากหลายมากนะครับแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนราคาของมันเนี่ยลดลงแต่สิ่งที่เรามักจะรู้สึกดีก็คือเอาโดรนมาใช้ในงานอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิภาพของคนโดยเฉพาะเรื่องของไฟป่านะครับเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลเรื่องของไฟป่านั้นแน่นอนทำงานยากมากแล้วก็เสี่ยงอันตรายในขณะที่ตัวไฟป่าเองเนี่ยมันก็เป็นมหันตภัยที่ร้ายแรงมากนะครับมันทำลายทั้งชีวิตทรัพย์สินนะครับสัตว์เลี้ยงแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆด้วยโดยใช้เวลาแค่สั้นๆดังนั้นการดับไฟป่าเนี่ยมันต้องใช้ พลังงานใช้ความเร็วที่สูงมากครับและแน่นอนครับโดรนนี่แหละคือตัวที่จะช่วยได้ผลงานนี้ครับเป็นของสตาร์ทอัพจากประเทศเยอรมนีครับมีชื่อว่า Nature Tech Engineering ครับก็เป็นผลจากการร่วมมือของทั้งนักวิทยาศาสตร์วิศวกรแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการดับเพลิงครับเพื่อออกแบบการพัฒนาฝูงโดรนครับที่มันจะทำงานร่วมกันเพื่อควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและวางกรอบการทำงานว่ามันต้องพร้อมจะทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะไฟป่าเนี่ยถ้าเราหยุดพักอะไรไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำไว้ตอนแรกอาจจะสูญเปล่าได้ระบบของฝูงโดรนอันนี้ครับพัฒนาให้ควบคุมได้ด้วยดาวเทียมครับสามารถที่จะบรรจุน้ำมาดับไฟนะครับเหนือจุดกำเนิดไฟได้โดยตรง ในอัตรา สองแสนแปดหมื่น ลิตรต่อวันครับผมแล้วก็มีระยะทำการเนี่ยครอบคลุมได้ถึง สิบ กิโลเมตร และอย่างที่เรียนนะครับมันทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทาง Nature Tech ก็บอกว่าการใช้ฝูงโดรนอันนี้เนี่ย มีต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับเมื่อเทียบกับการที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินที่ไปพ่นน้ำหรือว่าสารดับไฟครับผม โดรนของ Nature Tech ก็แน่นอนว่าใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานตอนกลางคืนก็ได้นะครับแม้ว่าจะมีสิ่งบดบังต่างๆเพราะแน่นอนมันก็ถูกควบคุมด้วยดาวเทียมนะครับสามารถที่จะ ลำเลียงตัวเองกลับมาเติมน้ำแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้โดยอัตโนมัติครับผมเวลาที่น้ำหมดหรือว่าแบตใกล้ที่จะหมดครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียนรู้การทำงานร่วมกับพนักงานดับเพลิงได้ด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากและก็ควรจะมีใช้ในทุกประเทศนะครับหรืออย่างในประเทศไทยเองที่เราอาจจะไม่ค่อยมีคนที่ดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังมากเนี่ยถ้ามีหน่วยโดรนตรงนี้มันก็จะช่วยลดปัญหานะครับควันจากไฟป่าที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงฤดูที่อากาศแห้งแบบนี้นะครับเอาละครับมาถึงข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของกังหันลมครับกังหันลมก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั่นเองครับและกังหันลมอันนี้ครับเป็นกังหันที่ไร้ใบพัดครับผมจากบริษัท Aeromine ครับผมเพราะปกติเนี่ยเราคงคุ้นเคยว่ากังหันลมก็ต้องมีใบพัดแล้วก็ต้องมีใบพัดที่ขนาดใหญ่มากๆด้วยใช่ไหมครับเพื่อที่จะสร้างพลังงานไฟฟ้านะครับแต่ ทุกวันนี้มันไม่จำเป็นแล้วครับคือถ้าเราพูดถึงกังหันลมเราอาจจะมองว่ามันต้องไปตั้งอยู่ในที่ที่มีลมนะครับมีขนาดใหญ่ถ้าเป็นที่ที่มันไม่สะดวกเราอาจจะมองเรื่องของพลังงานไฟฟ้าครับแต่ทาง Aeromine เนี่ยเขาก็มองต่างกันว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับกังหันขนาดเล็กนะครับมันอาจจะมีข้อจำกัดแต่สิ่งที่เขาเลือกทำคือใช้อุปกรณ์ที่จับการไหลเวียนของอากาศภายในอาคารได้ครับคล้ายๆกับ Airfoil ในรถแข่งนั่นเองครับที่สามารถที่จะช่วยเบี่ยงกระแสลมแล้วก็สร้างแรงกดนะครับให้รถเนี่ยมันเกาะอยู่บนพื้นถนนได้นะเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันก็ทำให้เราสามารถที่จะสร้างพลังงานได้จากความเร็วลมที่ต่ำเพียงแค่ ห้า ไมล์ต่อชั่วโมงก็สามารถที่จะสร้างพลังงานได้ครับทำให้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกังหันใบพัดขนาดใหญ่เสมอไปครับ กินพื้นที่น้อยลงด้วยนะครับดูแลรักษาก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกังหันลมของไทย Aeromine เนี่ยได้รับการออกแบบให้ติดตั้งบนหลังคาของอาคารขนาดใหญ่ครับคลังสินค้าศูนย์กระจายสินค้าศูนย์การผลิตหรืออาคารสำนักงานต่างๆนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงขนาดใหญ่เพื่อรองรับกังหันใบพัดขนาดใหญ่ต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมี มีช่องทางนะครับในการผลิตไฟฟ้าได้ทั้งจากแสงอาทิตย์ แล้วก็ลมบนพื้นที่จำกัดพื้นที่เดิมที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นบนหลังคาหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วถ้ามีความคืบหน้าเราก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับนะครับแล้วทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Factory News นะครับข่าวสารรอบโลกครับเกี่ยวกับด้านอุตสาหกรรมและก็เทคโนโลยีการผลิตที่เรานำมาฝากกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทั้ง สี่ ท่านนะครับโตกิครับอุปกรณ์ Terminal Block เกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นครับจัดจำหน่ายโดย เค พี ที Machinery ครับ Iscar Cutting Tool ระดับ High End ที่ผลิตโดยเทคโนโลยีชั้นสูงจากอิสราเอลครับ Rientech บริการซ่อมและปรับผิวของพื้นโรงงานด้วยเทคนิค Crystal Floor และ Bangkok Absolute ครับผู้จำหน่าย อี วี Charger จาก เอ บี บี ครับที่รองรับการชาร์จ อี วี Fleet ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยครับ และเราทิ้งท้ายกันนะครับด้วย ช่วง Factory Show Off ครับ แต่อันนี้มันอาจจะไม่ค่อย Factory เท่าไหร่นะครับ เพราะตามคลิปเนี่ยเขาก็บอกว่า เจ้าสิ่งประดิษฐ์อันนี้มันเป็นงาน Handmade หรือเรียกว่างาน Homemade นั่นเองครับ อันนี้เป็นคลิปที่ทางเพจ Supercar Blondie ครับได้เขาได้แชร์วิดีโอจากทาง Ultralight Pilot ครับ โดยในวิดีโอบอกว่าเนี่ยเป็นงานเรือบินได้นะครับที่เป็นงาน homemade จาก ประเทศบังกลาเทศครับ โดยเขาใช้ชื่อวิดีโอว่า Incredible Homemade Flying Boat นะครับก็คือเรือบินได้แต่ในความเป็นจริงในวิดีโอ เราก็จะเห็นว่ามันคือแพและผมเข้าใจมันน่าจะเป็นแพยางอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ที่อาศัยการเอาโครงเหล็กครับมาขึงกับตัวผ้าใบคลุมเรือครับ ก็จะเกิดปีกของเครื่องบินขึ้นมา ซึ่งปีกเนี่ยมีความกว้างทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะบินได้ถึง สี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงครับบนฟ้านะครับ และถ้าอยู่บนน้ำนะเจ้าพัดลมตัวนี้ มันก็สามารถที่จะทำให้เรือเนี่ยแล่นได้ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงครับ จากวิดีโอเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเขาน่าจะติดกล้องเอาไว้ที่ส่วนปีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเอาไว้ดูสนุกๆนะครับ เพราะถ้าถามความเห็นผมผมก็จะบอกว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะดูแล้วเนี่ยยังไม่เห็นตรงไหนหรือไม่มีข้อมูลเลยที่พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเลยนะครับ ดูวิดีโอไปก็เสียวไปด้วยนะครับ ทั้งเสียวทั้งใบพัดเสียวทั้งเรื่องการบิน ตอน landing ก็เสียวเข้าไปอีกนะครับ เอาเป็นว่าก็ดูกันสนุกๆละกันนะครับ ก็แล้วเราพบกันใหม่นะครับ เป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะครับ ผ่านทาง Facebook Page เอ็ม เอ็ม Modern Manufacturing นะครับ รวมถึงทาง YouTube Factory Choice ครับ อย่าลืมนะครับ กด Follow กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็เรื่องราวที่เราย่อยมาอัปเดตกันเป็นประจำครับสำหรับในครั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ